เป็นไงตาปีเตอร์มีไหม
ตรงนี้ไม่มีเลยครับคุณแม่
ไม่มี ไม่มีเหลือสักบาทเลยเหรอ โอ้ยชีวิตฉัน จบแล้วคราวนี้ ฉันจะเอายังไงดีฉันไม่มีทางไปใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
ปีเตอร์ คุณแม่ ฟ้ามาแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างฟ้าธนาคารเขาให้ผมกู้ไหม
ให้ใช่ไหมหนูฟ้า
ไม่ให้ค่ะ เขาบอกว่าคุณแม่กับปีเตอร์มีหนี้สินเยอะแยะมากมาย ไม่สามารถกู้ได้อีกค่ะ ฟ้าก็ช่วยได้เท่านี้นะคะ ฟ้าหมดหนทางแล้วจริงๆ
ถ้ามีใครสักคนมาช่วยฉันตอนนี้ก็ดีสินะ
คุณแม่ครับผมไม่อยากให้บริษัทเราถูกฟ้องล้มละลายครับ
ปีเตอร์ คุณแม่ ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ บริษัทคุณแม่ จะไม่ล้มละลายค่ะ
หมายความว่ายังไงลูกหมู
นั่นสิหนี้สินพวกเรารัดตัวไปหมดแล้วจะไม่ล้มละลายได้ยังไง
ประสาทหรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นเงิน5 ล้านบาทค่ะ
5 ล้าน
เออ ลูกหมูคุณไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
นั่นสิลูกหนูไปหามาจากไหน
คุณแม่ ปีเตอร์ ทำไมถึงเปลี่ยนสีไวยิ่งกว่าจิ้งจกอีกอะคะ ไหนบอกว่าไม่ชอบยายลูกหมู เพราะเป็นสะใภ้ไม่ได้เรื่องไงคะ
ลูกหมูตอบแม่มาเถอะลูกว่าหนูไปเอามาจากไหน
หนูตัดสินใจเอาทรัพย์สินทั้งหมดไปขาย เพื่อเอาเงินมาช่วยคุณแม่กับปีเตอร์ค่ะ
ขายหมดเลยเหรอลูกหมู
ใช่ค่ะ ทั้งทองที่สะสมไว้โฉนดที่ดินที่หนองชะอม ขายแล้วก็ได้เงินประมาณนี้ค่ะ
โหยลูกสะใภ้แม่นี่ช่างประเสริฐแท้อย่างกับนางฟ้ากับชาติมาเกิด จิตใจกว้างขวางอย่างกับมหาสมุทรแม่จะไม่ลืมบุญคุณหนูเลย
ไม่ต้องคิดถึงเรื่องบุญคุณหรอกค่ะคุณแม่ คุณแม่กับปีเตอร์ก็เหมือนครอบครัวของหนู ยามเดือดร้อน หนูก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะลูกหมู ผมรักคุณนะ
ลูกหมูก็รักคุณค่ะ
รัก ได้ยินแล้วจะอ้วก
เอาเป็นว่าออมจะขอเลือกลงทุนกับบริษัทของพวกคุณนะคะ เย็นนี้เดี๋ยวเรานัดคุยรายละเอียดกันได้เลยนะคะ
จริงเหรอคะคุณออม คุณออมเลือกพวกเราจริงๆเหรอคะ
พวกเราฟังไม่ผิดใช่ไหมครับคุณออม
ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ออมจะเลือกสินค้าจากบริษัทของคุณ
ขอบคุณมากนะคะคุณออม ฟ้ารับรองค่ะว่าคุณออมจะไม่ผิดหวังกับพวกเรา
ค่ะคุณฟ้า แล้วเจอกันที่ร้าน LKT Restaurant นะคะ
Cheers บริษัทของฉันก็พลิกผันกลับมาทำเงินได้อีกครั้ง
พวกเรานี่โชคดีกันจังเลยนะครับคุณแม่ อีกไม่นานเราก็จะรวยกันแล้วครับ
ถ้ารวยแล้วก็อย่าลืมฟ้านะคะ เพราะฟ้ามีส่วนทำให้คุณออมเลือกบริษัทของคุณแม่กับปีเตอร์ ปกติคุณออมเขาไม่เลือกง่ายๆนะคะ
จ้าหนูฟ้า แม่ขอบคุณหนูมากจริงๆ ถ้าหนูอยากได้อะไรตอบแทน แม่จะหามาให้เลย
ไม่ต้องหาแล้วค่ะคุณแม่ เพราะสิ่งที่ฟ้าอยากได้มันอยู่ตรงหน้าฟ้าแล้ว
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ขอโทษที่มาช้านะคะ พอดีว่าลูกหมูไปส่งข้าวกล่อง
ลูกหมู เข้ามาทำไมไม่ให้ซุ้มให้เสียง ประตูมีทำไมไม่เคาะ ไม่มีมารยาท
ใช่ค่ะ ไร้คุณสมบัติผู้ดีแบบนี้ มันจะไม่ดีเอานะคะ เพราะเดี๋ยวอีกหน่อย คุณแม่ก็จะได้เป็นนักธุรกิจ100 ล้าน
จริงด้วย ลูกหมู
ค่ะ คุณแม่
ที่ฉันชวนเธอมากินข้าว ฉันเปลี่ยนใจแล้ว เธอกลับบ้านไปเถอะ ฉันจะกินกันแค่นี้
อ้าว ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะคะคุณแม่ หนูก็แค่จะมาแสดงความยินดีที่บริษัทเรากลับมาเติบโตได้อีกครั้ง
เดี๋ยวนะ บริษัทเรางั้นเหรอ เธอเพี้ยนหรือเปล่าลูกหมู นี่มันบริษัทฉันกับคุณแม่ และมีฟ้าเป็นหุ้นส่วน ไม่เคยมีเธออยู่ในสารระบบบริษัทฉันนะ
ปีเตอร์ ทำไมคุณพูดแบบนั้นล่ะคะ ลูกหมูก็มีส่วนช่วยคุณกับคุณแม่นะคะ
อุ๊ยอุ๊ยคุณแม่คะ ฟ้าเริ่มได้กลิ่นแล้วค่ะ
กลิ่นอะไรเหรอหนูฟ้า
ก็กลิ่น คนจะล้ำเลิกบุญคุณกับคุณแม่ไงล่ะคะ ผ่านไปไม่กี่เดือนก็ออกลายแล้วค่ะ ระวังนะคะคุณแม่ เดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแม่มีเงินมากกว่านี้ คนที่ล้ำเลิกบุญคุณคนนี้ จะทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด แล้วก็มาเป็นของตัวเองค่ะ
หืมฉันลืมคิดไปเลย ไม่ได้การละปีเตอร์
ครับคุณแม่
เลิกกับลูกหมูเดี๋ยวนี้ บอกเลิกมันไปเลยลูก เราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
คุณแม่ คุณแม่ทำแบบนี้เลยเหรอคะ
แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้ เธอน่ะมันหมดตัวแล้วลูกหมู ไม่มีคุณค่าอะไร คู่ควรกับครอบครัวฉันสักนิด ถ้าฉันยังฝืนให้เธอคบกับลูกชายฉันต่อ ชีวิตพวกฉันคงไม่เจริญแน่
แล้วคุณแม่คิดว่าทำแบบนี้กับหนู แล้วชีวิตคุณแม่จะเจริญเหรอคะ
ลูกหมู อย่ามาพูดจาย่องย้อนคุณแม่ฉันแบบนี้นะ เธอน่ะมันไม่เหลืออะไรแล้ว
ปีเตอร์
ลูกหมู เราเลิกกัน ต่อไปนี้เธอจะไปทางไหนก็ไป เราไม่รู้จักกันอีก
ปีเตอร์ เราเป็นแฟนกัน เราลำบากมาด้วยกัน แล้วพอคุณได้ดี คุณก็มาทิ้งลูกหมู แบบนี้มันถูกต้องแล้วเหรอคะ
ถูกต้องที่สุดแล้วแหละ ปีเตอร์กับคุณแม่เขาไม่ยอมเก็บเธอไว้เป็นภาระของชีวิตเขาหรอก เจียมตัวไว้ซะบ้างนะ แล้วเธอก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่าฉันจะเป็นสะใภ้คนใหม่แทนเธอเอง
ไม่ต้องเศร้านะลูกหมู ที่จะไม่ได้เป็นสะใภ้คนรวยๆอย่างฉัน
ฉันว่าคุณไม่มีทางรวยแล้วล่ะค่ะคุณจุ๋ม ออมจะไม่ขอทำธุรกิจ หรือซื้อขายอะไรจากบริษัทคุณ
ทำไมล่ะครับคุณออม แต่เราตกลงไปแล้วนะครับ
นั่นน่ะสิคะ ทางเราสั่งซื้อสินค้ามาสต็อกไว้แล้วนะคะ
ที่คุณออมจะรับซื้อของบริษัทเรา คุณออมเห็นแก่ฟ้าไม่ใช่เหรอคะ แล้วคุณออมจะยกเลิกทำไมล่ะคะ
คุณคงเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะคุณฟ้า ที่ฉันตัดสินใจซื้อของบริษัทพวกคุณ เพราะฉันเห็นว่าคุณปีเตอร์เป็นแฟนกับพี่สาวของฉัน ฉันก็เลยอยากจะช่วยซื้อ แต่ตอนนี้ฉันเห็นท่าแท้ของพวกคุณแล้ว แถมพี่สาวฉันก็ถูกทิ้งอย่างไม่ไยดีอีก ดูปากฉันชัดๆนะคะ ฉันไม่ซื้อ
เป็นไปได้ยังไง คุณออมเป็นน้องสาวของลูกหมูตั้งแต่เมื่อไหร่ครับทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
นั่นสิคะ ถ้าจุ๋มรู้ จุ๋มจะไม่ทำแบบนี้หรอกค่ะ จะไม่ให้ลูกชายเลิกกับลูกหมูแน่นอน
ช่วยพวกเราเถอะนะคะคุณออม
ไม่ค่ะ พี่ลูกหมู หนูยินดีด้วยนะคะ ที่พี่หลุดพ้นจากครอบครัวนี้
ขอบใจมากนะอ พี่ก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ ว่าคนเรา ต่อให้จริงใจ ช่วยเหลือเขามากแค่ไหน ถ้าวันหนึ่ง เราไม่มีประโยชน์กับเขาแล้ว เขาก็มองว่าเราเป็นแค่สิ่งไร้ค่า บางครั้งความดี ก็ใช้ไม่ได้กับทุกคน
ลูกหมู พวกเราขอโทษ ช่วยคุยกับน้องสาวคุณให้หน่อยนะ นะ
นะลูกหมูช่วยพวกเราอีกสักครั้งนะ ฉันขอร้อง
แม่เอาเงินและทรัพย์สินทั้งหมดทุกอย่างที่มีไปจำนำ เพื่อเอาเงินไปลงทุน ซื้อสินค้ามาตุนไว้หมดแล้วนะสิ ถ้าขายไม่ได้ก็รอวันเจ๊งอย่างเดียวเลยนะลูกหมู ช่วยแม่ด้วยนะ
พี่ไปก่อนนะออม ไว้ว่างๆ เรามานั่งกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะพี่ลูกหมู
ลูกหมู
ลูกหมู
ลูกหมูอย่าเพิ่งไป
ลูกหมูเดี๋ยวก่อนสิลูก ลูกหมู กลับมาก่อนลูก
มาช่วยพวกเราก่อนลูกหมู
คุณแม่ครับ เราจะทำยังไงกันต่อดีครับ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก แม่จะเป็นลม
คุณแม่คุณแม่ครับคุณแม่ใจเย็นก่อนนะ
นี่แหละนะที่เขาว่า เกิดเป็นคนทั้งทีอย่าเนรคุณคนที่คอยช่วยเหลือตอนลำบาก เพราะคนที่ไม่ลืมบุญคุณคน ชีวิตจะไม่มีวันตกต่ำ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก